ทำโดนัทไม่ยากวัตถุดิบที่ต้องเตรียม ขั้นที่หนึ่ง เตรียมชามขนาดเล็ก ใส่นมสูตรอุ่น และน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาลงไปคนให้เข้ากัน จากนั้นโรย ยีสต์แห้ง ลงบนผิวหน้า พักทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีจนยีสต์เริ่มฟูเป็นฟอง เตรียมชามขนาดใหญ่ใส่แป้งสาลี น้ำตาลทรายที่เหลือ และเกลือ คนให้เข้ากันทำหลุมตรงกลาง ขั้นที่สองเทส่วนผสมยีสต์ที่ได้ลงในหลุมตรงกลาง ใส่ไข่ไก่ และเนยจืดนิ่ม ลงไป จากนั้นนวดแป้งจนเป็นก้อนเนียนนุ่ม ไม่ติดมือ ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ทาน้ำมันบางๆ ในชามอีกใบ แล้วนำก้อนแป้งที่นวดเสร็จแล้วใส่ลงไป คลุมด้วยพลาสติกแรบ พักในที่อุ่นๆ ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ชั่วโมง หรือจนแป้ง โดมีขนาดเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ขั้นที่สามนำแป้ง โดที่ได้มาไล่ลมออก แล้วนำไปรีด บนพื้นผิวที่โรยแป้งบางๆ ให้มีความหนาประมาณ หนึ่งทับสอง นิ้ว ใช้พิมพ์โดนัทกดแป้งให้เป็นรูปโดนัท วางโดนัทที่ขึ้นรูปแล้วลงบนกระดาษไขที่ตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม คลุมด้วยผ้า แล้วพักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที หรือจนโดนัทพองขึ้นเล็กน้อย ขั้นที่สี่ตั้งหม้อทอดด้วยน้ำมันเยอะพอสม ควร ใช้ไฟกลางอ่อน รอจนน้ำมันร้อน อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส นำโดนัทลงทอดทีละ สองถึงสาม ชิ้น ทอดแต่ละด้านประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที หรือจนมีสีเหลืองทองสวยงาม จากนั้นตักขึ้นพักไว้บนตะแกรงที่รองด้วยกระดาษซับน้ำมัน เมื่อโดนัทเย็นลงแล้ว สามารถนำไปคลุกกับน้ำตาลไอซิ่ง หรือชุบเกรดตามชอบได้เลย อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ